สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone มื้อนี้ป้าชนมารดน้ำผักจ้า ผักตอนนี้กำลังงามเลยจ้ะ กะเพรา นางรักโหระพานะจ๊ะเนาะอยู่ในโทโนของป้าชน มาซอยป้าชนหดน้ำนะจ้า ป้าชนก็เอาน้ำมาจากสระนี่แหละ ตักน้ำไปรดผักจ้ะพี่น้องป้าชนนั่นตักน้ำอยู่ในสระนี่แหละจ้ะ ค่อยๆตักขึ้นไปเด้อพี่น้อง ป้าชนก็หิ้วน้ำเข้าไปข้างในนี่แหละจ้ะ ป้าชนใช้อัน หัวรดน้ำนะคะ ป้าชนก็รดไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ รดหมดนี่แหละค่ะกว่าจะเสร็จนะคะก็ใช้เวลา ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องถึงจะแล้วเนาะจ้ะเนาะ กะเพรากำลังงามเลยพี่น้อง กะเพรางามงามสะอ่อน รดน้ำเพิ่นจะลงเป็นแถว งามคักงามแน่ จะรดน้ำแล้วเพิ่นก็จะล่มจะหยังแน่นะจ๊ะเนาะก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ ก็จะให้ชมนะจ๊ะพี่น้องอันนี้เป็นกะเพราเด้อจ้ะ จ้ะกะเพรา อันนี้รดน้ำมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นนางรักจ้ะ นางรักหรือว่าอีตูนี่จ้ะเพิ่นจะล่มไปจังซี่เลยจ้ะเพิ่นงามหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็นางรักจ้ะ รดไล่มาเรื่อยๆนะจ๊ะ รดมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นโหระพาจ้ะ ชนกันรดมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะ บุ้งก็งามจ้ะ ตัดสองเทื่อสามเทื่อละจ้ะ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศดกดกพี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่งดอก มีอยู่อันสามต้นนี่ ข้างในนะจ๊ะ ข้างนอกนี่หลายคักค่ะ มะเขือเทศจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศในสวนจ้า รดน้ำผักจ้า เช้านี่เนาะ รดน้ำผัก ป้าชนก็รดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ รดน้ำไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้สิเสร็จกับผักบุ้งนี่แหละจ้ะ สุดท้ายหมู่อยู่หน้าประตู กะเพราก็มีจ้ะ ป้าชนใส่กระถางไว้ เพิ่งจะมาเสียบไป 2 อาทิตย์ก็งามงาม รดให้มันเปียกๆ ไปเลยจ้ะ สังเกตดินได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ ป้าชนนั่น เอามูลสัตว์มาใส่เด้อจ้ะ เนี่ย ปุ๋ยคอกเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นะจ้ะ ป้าชนปลูกออร์แกนิกนะจ้ะ จ้ะ ดินร่วนมากเลย นี่จ้ะ ดินร่วนมาก แล้วป้าชนก็ใส่ปุ๋ยหมักเศษอาหารด้วยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารจ้ะ ป้าชนก็กรองออกมานะจ๊ะเนาะนี่ ปุ๋ยหมักเศษอาหารนะจ๊ะ จ้ะ หมักไว้นานส่ำใดดีเด้อจ้ะ เอามารดผักงามจ้ะ นี่จ้ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ ปุ๋ยหมักเศษอาหารสองถังใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ จ้ะ รดน้ำปุ๋ยหมักเศษอาหารแล้วก็เอาน้ำรดอีกทีนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ดอกลิลลี่ก็หล่นเบิดละจ้ะ คอสมอสก็มาขึ้นงามละจ้ะ นี่จ้ะ มีสีเหลือง มีสีอันหยังชมพูบ่ นี่จ้ะ ต้นหอมนี่กัน ป้าชนก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์จ้ะ จะตากไว้ให้มันแห้งจ้ะ จ้ะ คอสมอสกำลังงาม อยู่หน้าโทโนบ้านป้าชลนี่แหละจ้ะ ทานตะวันกำลังจะดอกเนาะ นี่จ้ะผักชีลาว อันนี้ป้าชลก็ปลูกอยู่ข้างนอกเด้อพี่น้องนี่จ้ะ งามงาม ป้าชลก็ถอนออกเก็บออกแน่ละจ้ะ ปลูกใหม่ๆอยู่นั่นก็เป็นผักหอมเนาะผักหอมไทย แปลงหอมแล้วจ้ะป้าชลเอาอันผักชีจีนมาปลูกแซมนะจ๊ะป้าชลก็ถอนหอมออกจากหม่องนี้นะจ๊ะ เอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์เนาะ เอาไปขายแน่ไว้แต่เฮ็ดพันธุ์แน่เนาะจ้ะนี่จ้ะ อันนี้ป้าชลก็จะรดน้ำคือกันพี่น้องเนี่ยอยู่ข้างนอกจ้ะอยู่ greenhouse ข้างนอกโทโนนะจ๊ะนั่นโทโนเนาะ อันนี้เป็น greenhouse นะจ๊ะ ก็จะมีกะเพราโหระพามีพริกนะจ๊ะ นี่จ้ะ กำลังงามเลยจ้ะมีมะเขือนำจ้ะ นี่มะเขือเขือกำลังออกดอกกำลังหน่วย อันนี้เพื่อนเอามาให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ปลูกไว้อยู่อัน7ต้น เพิ่นกำลังหน่วยกำลังดอก จ้ะ อันนี้อยู่ greenhouse นะจ๊ะ พริก อันนี้อีหยังนี่พริกชี้ฟ้าติดต้นน้อยๆเพิ่นก็ออกหน่วยให้ป้าชล มีดาวเรืองด้วยเนี่ย <laughs> ป้าชลก็ปลูกแซมมันดาวอัน ปลูกดาวเรืองแซมมันผักชีจีนไว้นำจ้ะพี่น้องมึงนี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นงามแล้วจ้ะไปผักชีอันลาวนะจ๊ะ ทานตะวันงามคักงามแน่ ลิลลี่เพิ่นก็เห็นแต่แค่นี้เด้อพี่น้องตอนนี้ <laughs> มีอยู่ต้นหนึ่งนั่นหลงเหลือให้เห็นอยู่นะ <laughs> กำลังดอกสีชมพู คอสมอสก็งามคัก รดน้ำผักกะชมดอกไม้กับป้าชลเลยจ้ะ งาม ธรรมชาติจ้า สวยธรรมชาติ อันนี้ก็อยู่ข้าง tunnel จ้ะพี่น้อง ผักสลัดบิ๊กบูมนะจ๊ะ แปลงบักใหญ่เลยพี่น้อง ข้างๆนี่ก็เป็นคะน้านี่จ้ะสองแปลง อันนี้ปลูกข้างนอกนะคะ นี่จ้ะ เป็นสลัดบิ๊กบูมจ้ะ กอใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นคะน้าจ้ะพี่น้อง ป้าชนเอาอันมุ้งกางไว้ให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กันนก กันนกมากิน อยู่นี่สองแปลงจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง จ้ะ ปลูกไว้อันนี้ละจ้ะ ข้าง tunnel นี่ละจ้ะ งามคักค่ะพี่น้อง เพิ่นได้น้ำได้ฝนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ป้าชนนั่นปลูกออร์แกนิกเด้อค่ะพี่น้อง กางมุ้งไว้ <laughs> กางมุ้งไว้นะจ๊ะ งามอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง สะระแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ สะระแหน่ก็งามคัก งามโพ งามโพด งามเหลือ นี่จ้ะ งามอีหลีจ้ะ สะระแหน่ สะระแหน่ไทยนะคะ นี่จ้ะ ปลูกไว้ข้าง tunnel จ้ะ นั่น tunnel คุณคะน้าเจ๋งเพ่งนี่ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็หมดหน่วยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ สะออนค่ะ ดอกไม้จ้ะ สวยๆเด้อจ้ะ อยู่กับธรรมชาติเด้อพี่น้อง ดอกไม้สวยๆมาฝาก รดน้ำผักแล้วก็ดอกไม้สวยๆมาให้เบิ่งนะจ๊ะ บรรยากาศก็มืดๆครึ้มๆแบบนี้แหละจ้ะ ทั้งพวงดอกเพิ่น สวยอยู่กับธรรมชาติจ้า เซลฟี่ให้เบิ่งสูงๆไกลๆ แปลงผักป้าชน เราจะพาไปชมดอกไม้ พู้นน้องเหลืองทั้งพู้น งามคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ ปลูกไว้ทิวใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้ะ ปลูกไว้ทิวใหญ่เลยจ้ะ ป้าชนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและให้กำลังใจป้าชนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็จะเป็นมืดๆครึ้มๆแหน่จักหน่อย ฝนก็รินมานิดนึง ดอกไม้ข้างนอกก็งาม ผักก็งามเนาะพี่น้อง สีม่วงนี่ก็งาม งามงาม สีม่วง สีเหลือง สีแดงนะจ๊ะ สวยมากค่ะ เบิ่งแหน่ มีฮอดดอกป๊อปปี้ ป้าชนก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง จ้า บ๊ายบาย